นี่ฮะ แจ้งตำหนินะฮะจอแตก รุ่นนี้ เก้า band นะครับเป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ดับเบิลยู เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะ แล้วก็ตำหนิอีกอย่างหนึ่งคือ แตกตรง เสาวิทยุนะฮะ แต่รับคลื่นในปกตินะฮะแค่ตรงนี้แตกติดเทปเก่าไว้อยู่
เกษตรกรเนี่ยบอกสิบล้าน ผู้มีผู้มี
เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นี่กดเอานะครับ off
ก็รวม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 แล้วก็ยี่สิบหกล้าน กรุงเทพไทย
นะครับมีการแสบตาเคืองตาตาแดงตลอดต้องหยอดตาตลอดนะครับแล้วก็เวลาดูทีวีก็ดูไม่ค่อยได้ครับมันจะลืมตาไม่ขึ้นจะแสบตานะครับเนาะแล้วก็จะเป็นอาการของคนที่เป็นไทรอยด์คอจะบวมนะครับ